สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับวิธีการทำ Reset This PC Windows 10 นะครับ หรือเป็นการล้างคอมพิวเตอร์นะครับ โดยที่ไม่ต้องทำการ format ใหม่นะครับ ก็คือเป็นการล้างเหมือนย้อนไปจุดเริ่มต้นนะครับ จากที่เราทำการลงตัว Windows 10 ใหม่นะครับ โดยสิ่งที่มันเป็นข้อดีก็คือเราไม่ต้องทำการลง driver ใหม่นะครับ driver ก็เช่น Wireless LAN นะครับ VGA หรืออะไรประมาณนี้นะครับ โดยไม่ต้องลงใหม่ โดยมันจะทำการลบโปรแกรมที่เราเคยทำการลงไปนะครับ ออกไปทั้งหมดเลยนะครับ โดยเป็น option ที่เราทำการเลือกนะครับ โดยนะครับ หลังจากที่เราทำการ reset ตัว Windows 10 เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่จะตามมาก็คือเราจะได้ Windows.old ใน Drive C นะครับ ปกติเวลาเราทำการเปิดตัว Drive C นะครับ ตรงเนี้ยที่ Drive ที่ตัว local นะครับ มันจะมีถ้าเป็นโดย default นะครับ มันจะมีแค่ Windows นะครับ folder Windows นะครับ แต่ถ้ามี Windows.old ด้วยก็แปลว่านะครับ มันนะครับเป็นการทำ This PC นะครับ มาทีหลังก็คือเป็นการ reset ขึ้นมานะครับ เป็นการเหมือนล้างโปรแกรมต่างๆนะครับ โดยนะครับ เราจะมาเริ่มกันวิธีทำกันเลยนะครับ วิธีทำนั้นทำอย่างไรนะครับ ก็นะครับสำหรับการทำตัว Reset This PC นะครับทำอย่างไรก็ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็ให้เอาเมาส์ไปที่มุมขวาล่างของตัวหน้าจอนะครับ จากนั้นนะครับคลิกที่เป็น All Setting เมื่อเราทำการคลิก All Setting เรียบร้อย เราจะได้ในส่วนของหน้า Windows Setting ขึ้นมานะครับ จากนั้นกดไปที่ Update and Security นะครับ แล้วก็ไปที่เมนูด้านซ้ายก็คือ Recovery นะครับ จากนั้นมันจะเห็นเมนูด้านขวานะครับคำว่า Reset This PC นะครับ ให้คลิกไป 1 ครั้งนะครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ มันจะขึ้น Choose Option ขึ้นมานะครับ มันจะมีให้เราเลือก 2 Option นะครับ ผมแนะนำว่าให้ทำการเลือก Option ที่เป็น Keep My File นะครับ แต่ เป็นการรักษาไฟล์นะครับ แต่ Remove App นะครับ แล้วก็การ Setting ต่างๆนะครับ แต่เก็บพวก Personal File เอาไว้นะครับ แต่ถ้าเป็นอันล่างนะครับ คือเป็นการลบทุกอย่างเลยนะครับ เป็นการลบ personal file app แล้วก็ค่า setting นะครับสำหรับใครที่อยากทำการลบแอปเฉยๆนะครับลบแอปแล้วลบ พวกค่า setting นะครับ ให้เลือกด้านบน ผมแนะนำด้านบนนะครับ เมนูด้านบน จากนั้นก็คลิกไป 1 ครั้งนะครับ และรอสักครู่นะครับ มันระบบจะทำการไปตรวจสอบว่าแอปนะครับแอปพลิเคชันในเครื่องเราอ่ะมีอะไรบ้าง และมันก็จะ list หรือ display ขึ้นมาให้ดูนะครับ แสดงขึ้นมาให้ดูว่า แอปหลังจากที่เราทำ This PC นั้นนะครับ มันจะทำการลบแอปพลิเคชันตัวไหนออกจาก Windows 10 ของเราบ้างนะครับ ซึ่งในส่วนนี้อาจจะรอสักครู่นะครับ โอเค หลังจากที่เราทำการรอเรียบร้อยนะครับ มันก็จะบอกว่า Your app will be removed นะครับ ก็คือถ้าเราทำ this PC นะครับ Reset this PC นะครับ ตัว Windows 10 มันจะทำการลบแอปอะไรตัวบ้าง ก็อย่างอาทิเช่นพอดีในเครื่องผมมีตัว 7-Zip นะครับ ตัว FileZilla พวก Google Chrome พวกนี้หรือว่า Microsoft Office 365 ที่เป็น Pro Plus Microsoft Office นะครับ Firefox นะครับพวกเนี้ย VMware 2 XAMPP พวกเนี้ยมันจะทำการลบหลังจากที่ผมกด next หลังจากทำตัว this PC นะครับ reset this PC จากนั้นนะครับถ้าต้องการทำก็กด next นะครับ จากนั้นในหน้านี้นะครับบอกว่า ready to reset this PC นะครับ คุณพร้อมแล้วหรือยังนะครับ ที่จะทำการ reset นะครับ ถ้าพร้อมก็กด reset เลย จากนั้นก็รอประมาณ 30 นาทีนะครับเมื่อกด reset ไปเรียบร้อยนะครับ ระบบจะทำการทำ reset ให้อัตโนมัตินะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับให้แนะนำว่าให้คลิกเข้ามาดูนะครับ ตัวในส่วนของที่เป็น Drive C นะครับ มันจะเห็นที่เป็น Windows.o ให้อัตโนมัตินะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เดี๋ยวมันจะลบออกไปจากโปรแกรมให้เองนะครับ ลบออกไปจากในตัว Windows ให้เองนะครับ แต่ถ้าต้องการลบนะครับ อาจต้องไปใช้ที่เป็น ถ้ามันไม่ออกนะครับ ก็อาจต้องใช้วิธีการทำตัว Disk Clean Up นะครับ ซึ่งวิธีการทำ Disk Clean Up บน Windows 10 โดยการลบ Windows.o นะครับทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ภายใต้วิดีโอนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสิ้นสุดนะครับ หรือจบการทำตัว Reset This PC สำหรับตัว Windows 10 นะครับ ก็วันนี้นะครับเฮียเอกหลังเซียนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน ท่านไหนที่ชื่นชอบสามารถ Subscribe วิดีโอนี้หรือตาม Channel ผมได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ